ปีนักษัตรที่มีเกณฑ์จะมีคนมาขอคืนดีกับคุณอีกครั้ง ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำต่างๆเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีมากปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงอาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณ ตั้งจิตนิ่งๆปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าปีนักษัตริย์ไหนมีเกณฑ์ จะมีคนมาขอคืนดีกับคุณอีกครั้ง และขอคำตักเตือนจากปู่ด้วย ได้แก่คนเกิดปี มะแม ปีฉลู ปีขาน ปีมะเสง ปีกุล ปีมะโรง ไหนขอเสียงคนเกิด ปี นักษัตรทั้ง6พิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีมากปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใบที่หนึ่ง ขึ้นมาเลยว่าพ่อพระแม่พระความสัมพันธ์กับคนรักเก่าอาจมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่มีความเมตตาและคำแนะนำที่ดี จงเปิดใจรับฟังและเรียนรู้คำแนะนำเหล่านั้น มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวคุณได้ปรับความสัมพันธ์และสร้างความรักที่ลึกซึ้งแน่นแฟ้นมากขึ้นไปอีก ไพ่ขึ้นมาเลยว่าราศีธนูนะครับตัวคุณนะครับจะใช้ ความรักที่อิสระและมองโลกในแง่ดีเป็นเครื่องมือในการพัฒนาซึ่งความสัมพันธ์ดีๆต่อกันพยายามหาจุดร่วมและใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นการเปิดกว้างจะ และมองโลกในแง่ดีนะครับจะช่วยให้คุณสามารถปรับตัวสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ไพ่ขึ้นมาว่าเศษเงินนะครับไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนแม้ว่าจะมีข้อบกพร่องหรือปัญหาในอดีตนะครับแต่การพยายามแก้ไขและการพัฒนาความรักอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่สูญเปล่ามองหาโอกาสในการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงหากตัวคุณเห็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังมีโอกาสไปต่อมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาควรให้โอกาสตัวเองและคนรักให้มาก ขึ้นเลยมาเลยว่าไม่ใช่นะครับบางครั้งความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดแต่การได้มีโอกาสเรียนรู้ได้มีโอกาสเติบโตการตระหนักถึงความเป็นจริงและยอมรับซึ่งความสัมพันธ์ที่อาจไม่เหมาะอาจจะช่วยนะครับให้คุณหาเส้นทางที่ดีกว่าและมีความสุขมากขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้คุณตัดสินใจขอให้คุณศึกษาสิ่งต่างๆให้แน่ชัด ให้ขึ้นมาเลยว่ากาลีนะครับเป็นเรื่องของอาภัพเรื่องของการเสื่อมเสียนะครับ แม้ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ยากลำบากของตัวคุณและเจ็บปวดแต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นบทเรียนที่มีค่าจงใช้โอกาสนี้เรียนรู้จากประสบการณ์และสร้างตัวเองให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นความล้มเหลวความเสื่อมเสีย เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและการพัฒนาตัวเองพัฒนาความรัก ใครที่ดวงตกยกมือขึ้นใครที่ฐานดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมากหนู อยากมีความมั่นคงในชีวิต แนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระอรหันต์8ทิศ พระมารามัน อักขระ108ครอบดวงชะตาสายขาวทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุล ครอบดวงชะตาสายขาวและส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชงฐานดวงติดขัดฐานดวงอ่อนแอการเงินเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวา อาจารย์จะเอายันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วส่งให้ที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมาก แนะนำให้ตัวคุณบูชา ยันพระหันแปดทิศหรือยันพลิกชะตา พลิกจากร้ายกลายเป็นดีหนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย399บวกค่าส่ง50 บาท ไม่มีจัดส่งปลายทาง หนุนดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุด แนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม ตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ 699 30 นาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวง และตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากกรรมเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์ หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง เพราะการที่คุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขอให้ดวงเปิด รับทรัพย์มีความสำเร็จทุกประการ เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ